กินกาแฟธรรมดาไปนี่ต้องมาถ่ายรูปกับวิวพวกนี้นี่อย่างนี้เลย ความรู้สึกเหมือนเดินป่าทิพย์อะ เหมือนอยู่ในเขาวงกตเลยอะ เนี่ยดูดิเนี่ย ซ้าย ขวาหญ้าอย่างสูงอะดูเนี่ย สวัสดีครับทุกคนผมJenoXLK ครับแล้วก็วันนี้นะผมก็จะมาพักผ่อนชิลๆนะผมอยู่ที่ นะ Foreste Cafe นะผมมานั่งกินกาแฟอยู่ตรงนี้ท่ามกลางบรรยากาศแบบธรรมชาติเลยนะผมโอเคเป็นไงไปดูกันเลย เอาละครับทุกคนตอนนี้นะผมเรามาถึงแล้วนะผม Foreste Cafe นะคาเฟ่แบบบรรยากาศโคตรดีอะเป็นบรรยากาศริมป่าเลย นี่ฮะดูนี่
ไปจองคิวก่อนแล้วค่อยออก
เออไปไปดีกว่า
คนเยอะว่ะ
ได้เวลาเดินเข้าป่า เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยดูไอ้น้ำดิเนี่ย ไปฝ่ายนี่ไป ความรู้สึกเหมือนเดินป่าทิพย์อ่ะ
หลายพัน
ไหนมาดูปลา
เฮ้ยแต่มันดำเยอะเลย
ไหนดูแต่ละตัว
ปลาดำ
ตัวใหญ่นะหลายหลายตัวมากเลยนะ เนี่ยเป็นป่าทิพย์เลยเนี่ย
เออ
ไหนดู เหมือนเดินเที่ยวป่าทิพย์เลยอะแล้วมันใกล้บ้านนะให้ดีหน่อย ไหนดูซิโอ้โหนี่ไงเป็นน้ำตกไง
ตรงนี้มันไม่มีปลา
น้ำไหลธรรมดาเนี่ยตรงนู้นมันเป็นไหลเป็นน้ำตกเนี่ยทุกคนเป็นน้ำตกทิพย์ นี่มีเหมือนแบบที่ให้เหยียบด้วย
โอ้ ระวังนะครับ
อะไรอ่ะ ไม่มันคืออะไรอ่ะ
แย่งไง
ไม่ใช่นี่เลย เอาละครับทุกคนตอนนี้นะผมก็กำลังถ่ายรูปเล่นอยู่นะฮะพอดีว่าเขาต้องจองคิวครับเพราะว่าร้านตอนเนี้ยโต๊ะเต็มฮะโต๊ะเต็มผมต้องมานะฮะมา walk ก่อนมา walk เล่นๆก่อนนะฮะ
เออดี
เนี่ยมา walk มาถ่ายรูปเล่นก่อน
เอ้ยเชด้าเอาไปใส่ฟิลเตอร์
เนี่ยบรรยากาศสวยมากนะฮะ
จ้าจ้าจ้า
โอเคครับผมหลังจากเรานะเล่นถ่ายรูปไปนานพอสมควรเลยนะฮะ ก็ตอนเนี้ย
อ๋อ อ๋อได้ได้แต่อยู่ข้างล่างใช่ไหมไม่ได้อยู่ข้างบนใช่ไหม อ๋อได้ได้
ตอนนี้โต๊ะว่างครับไป มาเลยดีกว่า โต๊ะว่างแล้วพี่ อ่ะ ไปเลย
อันไหนเนี่ยนั่งสิ
โอเค เฮ้ยหรูดีมาเนี่ยดูดิ
โอเค
ไหนดูมีอะไรมั่งอ่ะแม่แม่กินอะไร
อืม
ไม่งั้นฉันก็ไม่หมด
มั่งอ่ะ
อันนี้อะไรทอดปลาหมึกเนี่ยเราสั่งได้สิเออ
ปลาหมึกเออเออปลาหมึกได้คาลามาเร่มา
ปลาหมึกอะไร
ปลาหมึกชุบแป้ง
ปลาหมึกชุบเกล็ดปลาหมึกชุบเกล็ดมา
เอาเหรอ
สั่งเลย
อันนี้พวกข้าวทั้งหลาย
อืมข้าวหนักแมว
เดี๋ยวเรากินเป็นเมนูเบาๆอ่ะวันนี้แบบชิวๆไปก่อน
อืม
เบามากเลย
เบามากเลย
เบาวิว
เบามากเลยว่ะ มีอะไรมั่งคะ
อันนี้พวกน้ำโน่น้ำอะไร
สปาเกตตี้ข้าวไข่ข้นของวันที่แล้วเรากินข้าวไข่ข้นชีสป่ะ
มีโกโก้เอ้ยเดี๋ยว
จำไม่ได้สักอย่าง
เอ้ยชานม brown sugar อันอันเนี้ยผมเคยกินหลายร้านนะแต่ว่าไม่เคยกินที่นี่
อืม
เอาปะล่ะ
อืมไหมเอา
เอาเอา
แต่ตอนนี้เป็นเวลาสามโมงครึ่งได้อยู่นะ ได้
ได้อยู่ยังไม่สี่โมง
มันเป็นกาแฟเหรอหรือเปล่า
ไม่ใช่เป็นชา
อ๋อกินได้นะ
คืนนี้รู้กัน
เออคืนนี้รู้กันถ้าฉัน
พรุ่งนี้มีเรียนอะไรเปล่า
โปรเจกต์ผมส่งแล้วผมผมไม่มีแล้ว
อ๋อโอเคโอเคโอเค
โชคดีหน่อยเนาะ
พรุ่งนี้ฉันสอบ
ฮะเธอสอบเหรอ
อะไรสรุปโกโก้หรือช็อกโกแลต
เดี๋ยวเธอชานมบอกเขาใส่นมเยอะๆได้ปะ เอาชาน้อยๆหน่อย
เอาเค้กสักชิ้นมากินกับกาแฟ
เค้กเหรอไหนดูนะ เฮ้ยบราวนี่เหรอบราวนี่
อืม
ใช่ปะบราวนี่ dark chocolate มีโอริโออยู่ข้างบนด้วยผมเอาอันนี้ด้วยแล้วกัน
บราวนี่ดาร์กช็อกโกแลต ต้องขนมหวานต้องแบ่งกัน กินสั่งแค่นั้นก็พอ
เออชิ้นเดียวก็ได้เอาอยู่อะ
เอาบราวนี่ ที่จะ
เอาบราวนี่ใช่ไหม
กิน no จะกินด้วยแม่ก็เลยต้องกินอย่างเงี้ยแหละ
บราวนี่ dark chocolate Open Sesame อู้ย อ้าวเธอมาด้วยเหรอ
อุ้ยหมาอุ้ย
ฮะ อ่า ไอ้น้ำพ่นมาแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเลนมี เดี๋ยวเลนไม่ชัด อ่ะ ให้นะตู้นี้ให้ความรู้สึกเหมือน Starbucks มากเลยอะ แบบคล้ายมากเลยเดี๋ยวดูดิ
สวน
เออ
ทุ่งหญ้ารก
เออหญ้าสูงอ่ะ
เหรอถ่ายแล้วมันสวยนี่มันต้องเข้าไปตรงนี้
ใช่ไหม อ่าไป โดดลงไปเฮ้ย ใช้แรงไม่ดูเลย
ชายามบ่าย
อืม
ฉันนั่งถ่ายตรงเนี้ย อะไรมานั่งเลย ไม่มีตากล้องอ่ะ
เออ มีแต่ตาวอล์ก เหมือนอยู่ในเขาวงกตเลยอ่ะ เนี่ย ดูดิเนี่ย ซ้าย ขวา หญ้าอย่างสูงอ่ะ ดูดิ เนี่ยถ้าเรามุมต่ำมุมมุมต่ำกว่านี้เนี่ย มุมต่ำแบบเนี้ย
เฮ้ยมันกันที่ดินหนู เนี่ยเข้าไปตรงนี้เนี่ย เนี่ย
เออถ่ายดิเอ้ย
เออ อ่ะถ่ายดิ
เออ นั่งได้
โคเรีย โคเรียปะ
โคโคเรียทิปอะดิ <laughs> โหเนี่ย หญ้าสูงสูง เนี่ย เนี่ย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  คือเกิดอะไรขึ้น
กำลัง ladybug กำลังขี่กันอยู่ตรงนี้
Ladybug กำลังเอากันอยู่
เห็นไหมเนี่ย เนี่ย
ไหนอะ
เนี่ย
อ๋อ อยู่นี่
มันกำลัง
ตัวมันเล็กมากเลย
Ladybug กำลังเอา
เอาเร็วรีบถ่ายใหม่รีบถ่ายใหม่
เฮ้ย ไอ้หนู
มันเอากันอยู่
ขอหน่อยนะ ขอขออนุญาต
เอ้ยเอ้ยเธอเธอเธออย่าไปแกล้งน้อง
อ่ะ
เอ้ยน้องกำลังมีเพศสัมพันธ์กันอยู่เธออย่าแกล้งน้องเลย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เอาเร็วเร็วคัน
เนี่ยเห็นไหม
เร็วเร็วเร็วสองสาม เออ
เลดี้บัคกำลังสนุกเลยเนี่ย ไปเร็ว เออเนี่ยต้องค่อยๆขึ้น โอ้ย โดดลงมา โอเค เฮ้ย ออกมาได้ไหมน่ะ เนี่ย
เอ้ยอีเธอเมื่อกี้ฉันได้ฉันเจอดอก forget me not แบบเขียวมาก
เนี่ย ธรรมชาติหน่อย
นี่ไงค่ะเด็ก
เออเนี่ย จ่อไป เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวมันโดนกล้องเนี่ย อ่ะ เอาสักหน่อย โอเค thank you ที่เปิดให้ ไป
มีอาหารด้วยไหมคะ มีอาหารด้วย มีเค้กด้วย อาหารอาหารเลยค่ะทุกคนนะคะ
เฮ้ยเนี่ยดูดิ โอ้โห โหดู
เดี๋ยวนี่ถือไปให้นะ
ดูลายอ่ะ
อาหารหลายอย่างเลยพี่เดี๋ยวลูกค้าถืออาหารนะคะ
มันเป็น เป็นลาเต้อาร์ตอะตรงกลาง
ขอบคุณนะโน้ ขอบไหมโน้ เดี๋ยวปลาหมึกเหรอ ขอบไหม แล้วก็ปลาหมึก เดี๋ยวไปส่งให้นะคะลูกค้า
อ่ะ โอเค ไปทุกคนช่วยกันเปิด อ่ะ อ่ะ
ครัวซองชิ้นปอกๆมากเลย
ชิ้นเล็กเหรอ
ชิ้นมันกระจอกมากเลย
ไปได้อาหารแล้วครับ
เอาหนูใช่ปะ
อ่ะ เขาคงค่อยๆตามเรามาแหละ
เอาเขาตามเราไหม
เออ เดี๋ยว เนี่ยมาแล้วกำลังมาแล้ว โอเค มาแล้ว อืม จริงๆอะผมกินชาตอนนี้ผมอาจนอนไม่หลับก็ได้นะแต่นั่งมันเถอะมา อืม ใช้ได้ เข้มมากเลย <laughs> รู้เรื่องเตรียมใจไปแล้ว เตรียม เตรียมตัวแบบตาตื่นเลยเนี่ย ฟิลแห่งป่าฝนนะฮะ นี่เลย เสกไอ้น้ำมา บอกเลยอย่าให้พืชอันนี้โดนตัว เพราะมันคันเหมือนกันนะ แบบ เนี่ยเหมือนเขาแบบยังไงทำให้มันนั่งได้อะเนี่ย อันเนี้ยนั่งได้ แต่โคลนมันก็มีนะตรงเนี้ย ผมเผลอเหยียบไปแล้วเนี่ย ผมว่าใครมาที่เนี่ยส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยแบบยังไง คือกินกาแฟธรรมดาไปนี่ต้องมาถ่ายรูปกับวิวพวกนี้ นี่อย่างนี้เลย นี่ อย่างนี้นะทุกคนถ่ายหมด
มีน็อตนี่ไง forget me not
ไหนอ่ะ อ๋อเนี่ย
ดอกไม้ที่ฉันชอบเหมือนกัน ดอกไม้แบบสีน้ำเงิน ไม่รู้ แต่ที่ไปท่ามหาราชนั่นก็
เดี๋ยวแป๊บนึงท่ามหาราชมีเหรอ
นี่ที่ฉันแบบตื่นตาตื่นใจว่าฉันได้เจอมัน
แล้วฉันไม่ได้ถ่ายใช่ไหม
ดีไหมโอเคไหม
เออ ได้เยอะอยู่อะ โอเคครับ ก็ขอบคุณนะที่ตามรับชมนะผมสำหรับ vlog ทัวร์อ่า Foreste Cafe นะผมก็บรรยากาศชิลๆแล้วผม อยากมามาได้นะครับผม Foreste Cafe ที่ไหนนะปากเกร็ดนนทบุรี ใช่ฮะ โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะผมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะผม เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะกดเลยกิ้งๆนะฮะตรงนี้แล้วก็ขอบคุณนะที่ไปเที่ยวด้วยกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม บ๊ายบาย